ค่ะพี่น้องน้องยูกิไหทองคำนะคะเพิ่นได้ออกมาโพสต์ค่ะบอกว่า บ่ว่าน้องยูกิสิไปทำการแสดงอยู่ไสค่ะสิมีผู้ชายคนนี้ยืนเคียงข้างยืนให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้น้องยูกิตลอดเวลาบ่เคยห่างเลยเป็นไผนะคะพี่น้องขามาฟังน้องยูกิสิเว้าถึงผู้ชายคนนี้ค่ะพี่น้อง ค่ะน้องยูกินะคะออกมาโพสต์นะคะบน เฟซบุ๊ก ของน้องยูกิเพ็ญผกานะคะบอกว่า ทุกครั้งที่ก้าวขึ้นเวทีจะมีผู้ชายคนนี้คอยยืนดูหนูอยู่ ยืนยิ้มอยู่ทุกๆครั้งที่หนูขึ้นเวที คอยเฝ้ามองคอยเดินตามคอยดูแลหนู มาตลอดคอยบอกคอยสอนในทุกๆเรื่อง สิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำ พ่อจะคอยบอกคอยเตือนอยู่เสมอขับรถพาลูกไปงานหลายร้อยกิโลไกลแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนพ่อไม่เคยบ่น เพียงเพราะพ่ออยากให้ลูกได้ไปทำในสิ่งที่ลูกรัก และยังคอยประ ประคบประหงมเวลาหนูไม่สบายพ่อจะดูเครียดมาก จนบางทีไม่อยากป่วยเลยกลัวพ่อแม่ไม่สบายใจ และทุกๆครั้งเวลาเจอปัญหามีเรื่องไม่สบายใจพ่อจะคอยให้กำลังใจหนูอยู่ตลอด ทุกๆครั้งที่หนูร้องไห้พ่อจะคอยปลอบใจ พ่อคือ safe zone ขออภัยค่ะพ่อคือ safe zone ที่ดีสำหรับหนู และพ่อเข้าใจหนูในทุกๆเรื่องขอบคุณพ่อล้านครั้งในทุกๆเรื่องที่มอบให้ ได้กิน สุขสันต์วันเกิดสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะคะ พ่อกิของยูกิขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กิไปดนๆเด้อจ้า พ่อคือฮีโร่ของลูกในทุกๆเรื่อง รักสุดดวงใจเลยกิ พ่อ คนอ้วน โดเรมอนของกิ ไม่ขออะไรมากขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงห่วงที่สุดคือสุขภาพเพราะช่วงนี้พ่อดูไม่ค่อยสบาย รักพ่อที่สุด นี่ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามื้อนี้นะคะ นี่ค่ะผู้ชายคนที่ยืนยืนอยู่เคียงข้างน้องยูกิตลอดนั่นก็คือพ่อตุ้มค่ะพี่น้องค่ะแล้ววันนี้นะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของพ่อตุ้มนะคะน้องยูกิก็เลยได้ออกมาโพสต์ค่ะพี่น้องค่ะโพสต์ขอบคุณ ที่ บ่ว่าน้องยูสิไปทำการแสดงอยู่ไสหรือไป หยังกะสร้างสิมีพ่อ เป็นผู้ คอย support เป็นพ่อมีพ่อเป็นผู้ให้กำลังใจ แล้วก็ขับรถตะล่อนตะล่อนค่ะพาลูกไปทำการแสดงบ่ว่าระยะทางสิไกลสิไกลส่ำใดพ่อตุ้มแม่อุ้มคือยืนเคียงข้างลูกตลอดแล้วน้องยูกิก็บอกว่า พ่อนี่สิคอยเตือนคอยสอนคอยบอกตลอดว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควร นะคะน้องยูกิก็ได้ออกมาแสดงออกมาเว้าถึงความรู้สึก ที่มีต่อพ่อคนนี้ ค่ะสำหรับพ่อตุ้มแล้วบอกได้เลยค่ะว่าพ่อตุ้มเป็นคนที่น่ารักมาก ค่ะผู้ใดได้สัมผัสผู้ใดได้เห็นแล้วพ่อตุ้มแม่อุ้มอุ้ยเป็นตะกอดอุ่นคือหยังค่ะยายสิได้กอดแอวพ่อตุ้มมาแล้วพี่น้องค่ะพ่อตุ้มเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่อัธยาศัยดีเป็นคนที่ง่ายง่ายง่ายมากๆค่ะพี่น้องเข้าได้กับทุกคนสำหรับพ่อของน้องยูกินะคะมื้อนี้ก็เป็นวันเกิดของพ่อตุ้มนะคะก็ขอให้พ่อตุ้มมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะก็ดูแลลูกสาวอ่ะแล้วก็ยืน เคียงบ่าเคียงไหล่กับน้องยูกิแล้วก็ให้พาน้องยูกิเดินทางไปทำการแสดงทุกทุกหนทุกแห่งให้มีแต่ความปลอดภัยมีแต่ความดีความงามเข้ามานะคะขอให้ครอบครัว น้องครอบครัวน้องยูกินะคะครอบครัววัยพัฒน์ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะพ่อตุ้มคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะนี่ค่ะมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์ก็เลยได้มาเว้าถึง ความเป็นความมาความสู่ชีวิตของครอบครัววัยพัฒน์เป็นครอบครัวที่น่ารักค่ะแล้วเพิ่นสิบ่เคยว่าปล่อยให้ลูกสาวไปกับ อันนี้เลยเด้อค่ะเพิ่นสิไปนำตลอด กินนอนเทิงรถไปนำกันตลอดค่ะพี่น้องค่ะเป็นภาพที่น่ารักมากบ่เคยว่าห่างบ่เคยว่าสิปล่อยให้ลูกไปโดยโดยลำพังคอยเป็นคอย safe zone คอยเป็น safe zone ให้น้องตลอดว่าสิ่งนี้ดีนะลูกสิ่งนี้ควรนะลูกอ่ะถ้าบางเทื่อ ถ้าเจออุปสรรคดราม่าที่แรงๆนะคะพี่น้องพ่อตุ้มแม่อุ้มเนี่ยเพิ่นสิบ่อยากให้ฮอดบ่อยากให้ลูกเพิ่นเห็น เพิ่นสิเป็นคน นี่เองเพิ่นสิเป็นคนบอกลูกสอนลูกเองให้ลูกปล่อยวางเองในทุกๆเรื่องค่ะนี่ค่ะความน่ารักของครอบครัวน้องยูกิไหทองคำค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ ยายสิทธิ์ก็ได้นำเรื่องเล่าวความเป็นไปเป็นมาของ พ่อตุ้มแม่อุ้มนะคะที่เพิ่น ได้ ยืนเคียงข้างกันมาตลอด อ่าจับมือกันอย่างเหนียวแน่น ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆมาก็หลายปีแล้วค่ะพี่น้องคะ ค่ะหลายปีแล้วที่เพิ่นได้ สู้ พาลูกสาวเพิ่น ตั้งก่อนนั้นนะคะครอบครัวของเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิมีมื้อนี้นะคะบ่คิดว่าสิมีมื้อนี้พุ่นล่ะบ่มีผู้ใดคิดดอกค่ะว่าสิมีมาฮอดมื้อนี้จากครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งค่ะที่สังกะสีก็รั่วเอาค่ะตอบตามที่น้องยูเคยเว้ามานั่นล่ะค่ะพี่น้องกับชีวิตก็ลำบากหลายเติบค่ะเวลาฝนตกก็ต้องเอากะละมังไปรองเคยเห็นน้องยูตอนนั้นอายุเก้าขวบเฮ้ยสิบเอ็ดขวบนี่แหละค่ะออกมาไมค์หมดหนี้หรือไมค์ทองคำนั่นแหละเพิ่นออกมาสัมภาษณ์แล้วน้องก็ได้เว้าถึงอ่าชีวิตที่ผ่านมาแล้วเพิ่นก็พากันสู้สู้จนมีมื้อนี้มันเป็นเหมือนฝันเลยเด้พี่น้องอ่ะเหมือนกับฝันเป็นจริงเลยเด้ไผสิคิดล่ะคะว่าจากที่ความเป็นมาแบบนั้นเคยเป็นอยู่แบบนั้นมื้อหนึ่งสิมีมื้อนี้กลายมาเป็นยูกิไหทองคำที่คนหูจักทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วก็เป็นเอิ้นซ้ำว่าซุปเปอร์สตาร์ซะสำหรับน้องยูกิสวยเก่งฉลาดทุกสิ่งอย่างทุกอย่างครบจบที่ยูกิใช้ได้ตลอดค่ะพี่น้องใช้ได้ตลอดบ่ว่าสิเป็นการตอบปัญหาการทุกสิ่งอย่างกับอุปสรรคดราม่าหรืออ่าคอมเมนต์ที่แรงๆน้องยูกิก็ออกมาก่อนหน้านั้นน้องยังบ่มีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็งปานนี้น้องก็บ่ค่อยออกมาออกมาตอบออกมานี่เด้อค่ะซุมื้อนี้ค่ะเขาเอิ้นว่าอุปสรรคมีไว้ให้เราเข้มแข็งอุปสรรคมีไว้ให้เราข้ามทุกมื้อนี้น้องยูกิเก่งขึ้นแฮงแล้วค่ะเก่งต้องเก่งค่ะถ้าไม่เก่งอยู่บนเส้นทางนี้ไม่ได้เฮาสิอ่อนแอโดนดราม่าโดนกระแสแน่ฮ้องไห้น้ำตาไหลบ่มีกำลังใจเฮ็ดงานคืออยู่บ่ได้ค่ะสังคมซุมื้อนี้ค่ะเฮาต้องเข้มแข็งแล้วก็สู้สู้เท่านั้นค่ะแล้วก็การตอบคำถามคอมเมนต์อีหยังต่างๆน้องยูกิตอบได้ดีมากเป็นความคนที่คัดสรรคำเว้าออกมาตอบได้สละสลวยสวยงามอีหลีค่ะสำหรับน้องยูกิไหทองคำค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะยายสิทธิ์ก็มาอวยพรวันคล้ายวันเกิดของพ่อตุ้มนะคะค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่ะขอแค่เรื่องสุขภาพนะคะขอให้พ่อตุ้มสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ